น่าสนใจค่ะ คุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ออกมาเปิดโปงว่าเขากำลังถูกรุมเล่นงานทางการเมืองค่ะ โดยคุณพีรพันธ์นะคะ ได้เปิดเผยเรื่องดังกล่าวเนี่ยผ่านเพจ Facebook ตอนหนึ่งนะคะว่าในช่วง สองสาม เดือนก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถูกกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าสื่อบางกลุ่มรุมกระหน่ำปั้นข่าวทุกรูปแบบ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวเปิดตัวพรรคใหม่ทุนหนา ก็มีบัญชีอวตารใหม่พรึบ เพื่อใช้ถล่มเขาแบบไม่ยั้งมือ แต่คุณพีรพันธ์บอกว่าไม่เคยหวั่นไหว และจะทำในสิ่งที่ต้องทำเสมอ พอเห็นว่ากลยุทธ์แบบเดิมทำท่าจะเล่นงานไม่ไหว ก็ไปปั้นข่าวว่าขัดแย้งกับนายกบ้าง ขัดแย้งกับพรรคแกนนำรัฐบาลบ้าง ทั้งๆที่คุณพีรพันธ์ยืนยันว่าไม่เคยขัดแย้งกับนายกแพทองธาร และอดีตนายกเศรษฐา และว่าทั้งสองท่านก็สนับสนุนการทำงานของตนเองตลอดมา เพราะเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลทั้งสิ้น ผลงานการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานก็สำเร็จด้วยดี เพราะการสนับสนุนของทั้งสองท่านคุณพีรพันธ์ยังระบุด้วยว่าท่านนายกแพทองธารประกาศว่าจะทำลายทุนผูกขาด ท่านก็พูดจริง ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ครั้งหลังสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านนายกติดภารกิจด่วน ก็มอบให้ตนเองเป็นประธานการประชุมแทน และกำชับให้ขอมติคณะกรรมการกพช.ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องประมูลไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยโดยมีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช เป็นผู้ประสานงานและติดตามงานตลอดเวลา นั่นก็เป็นบางส่วนที่คุณพีรพันธ์ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวในเพจ Facebook ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาเป็นระยะระยะนะคะ ว่าคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และนายทุนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ไม่พอใจคุณพีรพันธ์ที่ไม่สนองงานเรื่องพลังงานค่ะ และทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติ อาจจะกลายเป็นเป้าหมายในการที่จะถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีค่ะ ส่วนเสียงที่หายไปนั้นนะคะ จะนำพรรคกล้าธรรม ก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เพิ่งย้ายมาสังกัดเข้ามาเสียบได้ค่ะโดยเฉพาะเมื่อมีภาพตีกอล์ฟร่วมกันนะคะ ระหว่างคุณทักษิณชินวัตร คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และมหาเศรษฐีด้านพลังงาน คุณสารัตน์รัตนาวดีค่ะ ก็ทำให้บรรดานักวิเคราะห์การเมือง วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมคณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งก็เป็นกระแสรุนแรงในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ กระทั่งล่าสุดคุณทักษิณนะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ ว่าไม่มีการปรับคุณพีรพันธ์ออกจากคณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งคุณทักษิณย้ำว่าคุณพีรพันธ์เป็นคนตั้งใจ รู้จักกันมานานคุยกันรู้เรื่อง ประกอบกับนายกอิงก็ไม่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ โดยยังบอกว่าสบายๆทำงานกับครม.ชุดนี้ไม่มีปัญหายังไปกันได้ดีขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งก็เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะ มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกมากค่ะ เนื่องจากไม่มีความรู้สึกในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าครม.ที่จะปรับคนนั้นปรับคนนี้ และขอยืนยันว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในระยะเวลาอันสั้นนี้ ที่สำคัญคืออำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีทั้งหมดอยู่ที่นายกรัฐมนตรีค่ะโดยที่เขาเองนั้นก็ไม่ทราบว่าคุณทักษิณนั้นให้สัมภาษณ์เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นในฐานะอะไรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สถานการณ์ที่มีการเคลื่อนไหวของข่าวสารต่างๆ เป็นแรงกดดันต่อพรรคร่วมรัฐบาลนั้นยังคงเข้มข้นค่ะ เปิดศักราชมาก็ดูเดือดขนาดนี้นะคะ ต่อไปข้างหน้าจะดูเดือดขนาดไหนต้องติดตามค่ะ